เห็นเล่านี่แสดงละครแสดงหนังอาจารย์พรศักดิ์
ไปเลยครับเด้อหาทางกัน
ค่ะเลาก็แข็งแรงดี
ส่องแสง
แม่ออม
ปกติ
ครับมันเป็นจังไดมาจังไดแบบโอ้ผมผมเห็นผมผมเห็นผมยังตกใจครับโอ้
ครอบครัวพรศักดิ์ส่องแสงครับ
บ่ได้บ่ได้เป็นอิหยังก็หลับไปแล้วลุกมาเข้าห้องน้ำเท่านั้นล่ะค่ะ
เอา
โอ้
ไปเลย
ครับผม
หลับปุ๊บบ่ตื่นเลย
ค่ะ
อืมข่าวช็อกวงการเลยเพราะว่าออกข่าวหนังสือพิมพ์ออก
ตั้งน้ำเด้อ
เลาบ่มีอาการหยังเลา
ตัวในสุด
เออบ่มีอาการเห็นเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงเห็น
ครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆหลายๆทุกท่านนะ
เราแสดงหนังเรื่องล่าสุดกับฝนธนสุนทร
ค่ะ
ครับ
เรื่องล่าสุด
ขอน้อย
ฮะฟังขอหน่อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพาไปกินนะ
นะแสดงหนังแล้วก็พ่อมีข่าวออกมาโอ้ตกใจอยู่เอ้าโอ้ยเนาะ
ร้อน พากันแวะ อั่น ไปสรงเอาลูกอยู่หมอว่าค่ะ
ครับ
สรงปู่นำก็เลยแวะมานี่ค่ะ
ครับแล้วเป็นจังไดครับชีวิตครอบครัวปัจจุบันนี่เป็นจังไดครับหลังจากที่บ่มีอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงแล้ว
ค่ะก็ก็อยู่ปกติอยู่ค่ะก็ดูแลลูกเต้าไปค่ะ
โอ้ลูกเต้าเพิ่นเพิ่นอาจารย์พรศักดิ์เพิ่นมีลูกเต้าจักคนครับ
มีสามคน
มีสามคน
นำกันหมด
อ๋ออยู่นำกันหมดซุคนใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเบิดเนาะ
ค่ะ
เอาผู้นี้มัน
ครอบครัวอันนี้หลานค่ะ
หลานลูกฮะโอ้ครับผมโอ้ฮะก็ดูแลกันไปเนาะ
ค่ะตามมาตรฐาน
แล้วความเป็นอยู่ก็ก็มีความสุขอยู่
อายุค่ะน้ำมันน้ำเมืองปกติสุขอยู่ธรรมดา
ตั้งแต่อาจารย์พรศักดิ์ไปเนี่ยเพิ่นเคยมาเข้าฝันบ่
ก็มีอยู่ค่ะแต่บ่บ่ดู๋จนว่าว่าผู้นั้นก็โทรมาว่าไปฝันผู้นั้นผู้นี้อันนี้บ่ค่อยฝันแหมค่ะ
ครับเคยมา
ช่วงแรกแรก
ช่วงแรกมาหาอยู่
ค่ะ
แต่ช่วงหลังก็เงียบๆไปเนาะ
ทางไหนบุเลาเป็นคนมักไปเลาบ่บ่
ครับผมโอ้นะในวงการนักร้องมีลูกมีเต้านี่ได้ได้สืบสานต่อบ่
กำลังลูกชายกำลังสิเตรียมกันกับพ่อชาลีเด้มันคุยกันอยู่กำลังเตรียม้กัน
โอ ครับครับ
ก็ว่าเกณฑ์ทหารแล้วมื้อวันที่สิบหกล่ะค่ะก็คงสิคุยกันว่าจั่งใด
โอ
ไปเกณฑ์ทหาร
้ ครับผมก็สิออกซิงเกิลเป็นนักร้องคือพ่อนี่บ่ฮะ
ค่ะ ค่อยเฮ็ดไปล่ะ
ครับผมเอาเอาเอามีหยังให้ซอยประชาสัมพันธ์ก็บอกเด้อ
ค่ะค่ะ
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผมเมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้พบพ่อนะภรรยาศิลปินผู้ล่วงลับไปแล้วนะนะถือว่าเป็นระดับตำนานเลยอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงนะนะครับก็เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็มานะแสดงความเสียใจแสดงความอาลัยนะกับอ่าพ่อชาลีนะที่ได้สูญเสียแม่ต้อยนะครับเมื่อกี้ก็ได้ถามข่าวเพิ่นนะครับเป็นจังไดอยู่จังไดเนาะตั้งแต่อาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงบ่อยู่เนี่ยเป็นจังไดนะครับเพิ่นก็บอกว่า แต่ ชีวิตก็คงดำเนินยังคงดำเนินต่อไปเนาะลูกเต้าก็ดำเนินต่อไปนะครับ ก็ทำมาหากินนะทำงาน ต่อไปแม้บ่มีพอ นะฮะแม้ไม่มีพอนะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปแต่ว่า อาจารย์พรศักดิ์มาเข้าฝันอยู่นะครับ มาเข้าฝันมาหาอยู่นะครับ
เอาไปป้าของมัน จำได้ไปเสียไป
แล้วก็ล่าสุดนะครับก็จะมีลูกชายเนาะสืบสานเจตนารมณ์ของพ่อ นะครับ แต่สี นะครับเป็นนักร้องนะครับนะออกซิงเกิลเนาะตามรอยพ่อ
เบิ่งเต้าให้กำลังใจเป็นครั้งสุดท้าย เออถ้าพอเป็นครั้งสุดท้ายเพิ่นก็เบิ่งนำอยู่แลตลอดก็เลยอยากตั้งพี่ให้เพิ่นได้เหลียวเห็น หมอลำอยู่ทางบุญตะวันบ่พ่อ แม่นบ่
ครับทางคุณครับ
ตั้งที่เก่าน่ะตำแหน่งเก่านี่ล่ะ อ่าตามสะดวกสบาย
ครับเต้นมาแล้วครับเต้นครับลบลบเต้นก็เท่าไหร่ฮะ อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศ
ติดทิศรถนะ
เอ้า เรื่องเมืองรถ
ไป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  ปวดแล้วเดี๋ยวกับพ่อเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวกับพ่อเดี๋ยวกับพ่อเดี๋ยวกับพ่อไปไหนมาเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ เออ ยกมาอีกก็ได้ต่อพัดลมน่ะยกมาใส่หมด
ต้องจำจากจรจากคอนที่เคยสุขพี่ป้านา อา ใช่แต่อยากอยากให้ทุยรวงบ้านนาแต่ข้าจากมาจากบ้านนา ด้วยรักฝังใจ โอกาสหน้าปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีน้องพี่คอยพบกันใหม่
ความสำเร็จ
ปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวกอไผ่โอนไหว โอดใจคิดถึงบ้านนา
เองลายดังมาที่ปอง ลงในห้อง มหาสมุทร สุนนาที แล้วเอาพระสุเมรุราชเป็นปากกาเครื่องวาดอักษรสี เอาท้องฟ้า เป็นกระดาษวาดบัญชี มาเขียนชี้ชมบุญคุณนาบิดา และมาร ดา ลาเอาพื้นดินพื้นฟ้า มารวมกันกับบททอง ลูกสิหูบ่นอ ว่าอีพ่อโนหักเจ้า ว่าอีแม่โนหักเจ้า เอาดินฟ้า ยังมาบ่ถึงเอาดินฟ้า ยังมาบ่ถึงหวานเลิงเลิงโอ้ย โอ้ย ใน ใจ แม่ แต่จังมาเคยแล้วจำเมาเมาต่อแทนคุณแม่แทนคุณพ่อเฮ็ดจังใดจังสิได้ซุ่มเจ้าว่าจงฟังยามเพิ่นยังพากันตกแต่งตั้งจัดแจงอาหารพ่อกับแม่รับประทานแนวใดเล่นไปเนาะหาซื้อ ถือสำคัญจริงใจแท้แนวกินแนวอยากอย่าให้เพิ่นได้อยากเดือดร้อนนอนป่าว่าอยู่เพื่อนถ้าพวกเพื่อนมาแวมายาม ถามสุขทุกทั่วถึงกันด้วยยังมาไหวพอไหนสุขใหญ่สองทานพาทำบุญทำทานขันต่ออายุให้อะโอ้ยสองไทยอะแม่ลาสุปี โอ้ยสองไทยอะแม่ลาสุปี แล้วคนเอ้ย โอ้ยนาโอ้ย น้อ เอ้ น้อย ลานนา นอกจากนี้ยังเพิ่นลอยว่าเก็บดอกไม้สักการะบูชากราบก่อนวันเผาให้ดูแลสองเฒ่าแทนคุณพ่อกับแม่พาอรหันต์เด้ออยู่บ้าน ลูกหลานน้อย อย่าสุไล ลูกหลานน้อย อย่าสุไล มาเด้ นอ โอ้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  โอ้ย น้อง